สวัสดีครับ อยู่กับผม Tar Studio นะฮะ ซึ่งไม่ได้เจอกันนานนะฮะ ซึ่งก็ เอ่อส่วนใหญ่ทำคลิปแจกโปรแกรมแล้วก็โดนเอ่อลิขสิทธิ์เข้าไปนะฮะ ก็เลิกทำแล้วฮะ ก็จะมาสอนแทนนะครับ ซึ่งใครมีคำถามอะไรผมก็จะประมาณไลฟ์สดเกือบทุกวันเลยนะฮะ ก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นในโปรแกรม Cubase โปรแกรม Logic อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ หลายๆโปรแกรมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Cubase ก่อนนะฮะ ซึ่งจะเป็น Cubase ห้า นะผมสอนนะฮะ Cubase เก้า ก็มี Cubase สิบ ก็มีอยู่นะฮะ แต่ว่า ผม อ่าพอมันขึ้นมาก็จะกดโอเคประมาณนี้ ผมก็จะไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามัน Cubase ห้า Cubase ห้า มันใช้ สะดวกกว่านะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมเช็คสัญญาณ stream ก่อน นะครับ พอดีไลฟ์สดนะครับ ก็เลยต้องเช็คก่อนว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับผม โอเค โอเคครับ อ่ะ พอเรา อ่า เดี๋ยวกล้องผมไปไหนเนาะนี่เนาะ เอ่อ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้มันเต็มจอนะ อ่ะ พอเราเข้า ตัวโปรแกรมเสร็จแล้วนะฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ในกรอบเล็กๆแบบนี้ใน Cubase ห้า นะครับ ซึ่งใครแตกต่างกว่านี้ก็ไม่ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ มันเป็น Document Option Open Selection ก็คือเปิดเพลงที่เราเคยเปิด Open Other คือเปิดตัวอื่น พอคลิกไปก็จะให้เลือกตัวอื่นอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะไม่คลิกอะไรก็ไม่เป็นไรฮะ เอาใหม่ครับผม อ่ะ เปิดโปรแกรม Cubase ขึ้นมาครับผม อ่ะ ตัวนี้ถ้าไม่อยากมันเป็นการถามหา driver sound นะฮะ คือ driver เสียงของ เอ่อหรือ sound card อะไรพวกนั้นนะฮะ เพราะว่าโปรแกรมนี้ค่อนข้างจะใช้ sound card อยู่นะฮะ หรือพวกเอ่อ ยู เอส บี ต่างๆนะฮะ อ่ะ กดไปก่อนไม่ให้มันขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น new project ก็ได้ครับ อ่า มันจะให้เลือกประมาณนี้ครับใน new project ก็จะเป็น empty ก็เป็น โปรเจกต์ใหม่ที่ว่างเปล่านะฮะ หรือ default ก็ปกตินะฮะ ค่าปกติ พวกนี้ก็จะเป็น สิบหก track MIDI ก็ สิบหก track MIDI ที่เป็น มันสร้าง template ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มีอื่นๆนะฮะ ผมจะเลือก empty ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า ตรงนี้นะฮะ พอมันจะ select folder นะครับ select folder คือ มันจะเก็บข้อมูลต่างๆไว้นะครับ จะเก็บข้อมูลต่างๆไว้ว่า เฮ้ย เราจะอัดเสียงอะไรพวกนี้จะไว้ไหนนะฮะ บางคนไปไว้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองตรงไหนก็ งงกันนะฮะ อ่ะ ส่วนใหญ่ก็ตั้ง new folder ไว้แล้วกันนะฮะ new folder อ่ะเพลง อ่ะเอาเพลงแล้วกันนะฮะ เพลง อ่ะผมเอาไว้ desktop แล้วกันนะฮะ แต่ไม่ควรเอาไว้ desktop หรอกครับ เพราะว่า จะว่ายังไงดีอ่ะ มันเปลืองเวลาโหลด Windows มันช้านะ อ่ะนี่เพลงอยู่ตรงนี้ เอาไว้ได้ดีเรื่องอะไรตรงไหนก็ได้ครับ อ่ะ กดโอเคครับ ตรงนี้ remind later อ่ะ เดี๋ยวให้เห็นหน้าผมด้วยดีกว่า จะได้เห็นหน้าอัน อันเหมือนโจรของผมนะฮะ เอามาครับ อ่า อยู่ไหนครับ อ่า ตรงนี้ อ่า โอเคครับผม อ่ะพอกดเข้ามาแล้วจะเจอหน้าแบบนี้ครับผม ก่อนอื่นเราควรต้องทำอย่างไรใน ในการเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะพวกไฟล์ต่างๆ เวลาอัดเสร็จมันจะอยู่ในเพลงตรงนี้นะฮะใน audio อะไรเนี้ย ก่อนอื่นเลยนะฮะพอตั้งโปรแกรมขึ้นมา เรามาที่ไฟล์ก่อนนะฮะ Save As ก่อนนะฮะต้องเซฟก่อนนะฮะเผื่อใครใช้ พี ซี ไฟดับมันก็จะไม่เซฟให้นะฮะหรือ เอ่อ จะว่าไง ใครมีโน้ตบุ๊กที่แบตเสื่อม มันก็อาจจะทำให้งานเราหายนะฮะ แต่พวก Cubase เอ้ยไม่ใช่พวก Logic ไอ้ที่อยู่ใน Mac มัน auto save ให้อยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ อ่ะ เราก็เซฟไว้โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ละเพลงผมอยู่เดสก์ท็อปอ่ะก็เป็นเพลงแล้วกันนะครับ ตัวนี้ flip อ่าแล้วมันจะปรากฏตรงนี้ครับอ่าเพลง นะเห็นไหมฮะจะเป็นไฟล์เหมือนไฟล์ Word แต่เป็นเป็นไฟล์ของ Cubase นะผมวิวลากให้ก็ได้นี่ครับผมตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ อ่ะพอตรงนี้เสร็จแล้วให้เราทำอะไรนะครับ ให้เรามาเช็คว่า sound card เราเนี่ย มันมีเสียงหรือไม่นะครับ โดยวิธีการมาที่ device นะ device setup device setup อ่ามาที่ วี เอส ที นะฮะ audio system นะฮะ มันจะเป็น วี ดี เอส ที audio system ตรงนี้ครับผม ตรงนี้มันเป็นแถมมากับเอ่ออะไรนะฮะ Cubase ห้า แต่ถ้า Cubase สิบ ไม่มีนะครับ มันจะถ้าเราไม่มี sound card นี่เราทำเพลงลำบากอยู่นะ ใช้ โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี แต่ว่า มันสามารถลง driver โกหกได้นะฮะ คือ อ่าเดี๋ยวก็ไปหาโหลดใน ในเน็ตเอาแล้วกันนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ฮะ มันเป็นชื่อโปรแกรมว่า เอ่อ เอ เอส ไอ โอ นะฮะ O เดี๋ยวนะฮะ ผมลากให้ก่อน เอ เอส ไอ โอ นะฮะ O นะฮะ to สิบสี่ English ตรงนี้ฮะ ไปโหลดมา มันก็จะสามารถใช้ driver เสียงได้ อ่ะ ผมจะเลือก Focusrite ยู เอส บี แล้วกัน ผมใช้ Soundcard Focusrite ยู เอส บี นะฮะ Switch